อ่ะสวัสดีพี่สุผู้สุขคนกับผม จะสิมาตามแนวทางของพ่อเซียนกุดจิกกันต่อนะพี่น้อง วันที่สิบหกมิถุนายนนี่ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ แต่ว่างวดมื้อหนึงบ่เข้าเนาะพ่อเนาะ งวดมื้อหนึงบ่เข้าแต่ว่า เอฟ ซี ก็ยังถามหาอยู่
เลข เลขดับห้ายังว่าออกใช่กันครับ
ออกใส่กันสองกับห้า
ป้าดสองงวดแล้วเนาะ
งวดเดียวบ่แม่นบ่
เอางวด มัน งวดศูนย์เก้ามันดับ
ดับ
ดับเก้าเก้ากับศูนย์มันบ่
เก้ากับศูนย์โอ้สองงวด
มันออกศูนย์เก้าบาทนี้บาทนี้ดับห้ากับสองออกห้าสองโป๊ะเลยแม่
อืม
ไหว
แต่ว่าดับก็ดับหลักบ่แม่นบ่ดับ
ดับอยู่ ดับอยู่ตัวนั้น
ดับหลักบ่แม่นบ่
แต่ว่างวดมันหัน ผิดเลย ดับผิดเลยแต่ว่าออก
อืม
ออกเลยแม่ ออกโตมันเลยวันนี้วาย
ดับกัน
ผมก็เป็นนี่แหละ
บ่จะเป็นบ่ปีหนึงประมาณสองงวดเนาะ
เอา
ก็สองงวดแล้วนี่
สองสามงวดอยู่
อ่า
สองสามงวดอยู่หันมันผิดอ่ะ แต่ว่า มันมันสิผิดอะไรกันบ่เท่านั้น มันก็น่า ออกไป
มันมักน้ำยามเถอะ
ครับออกไปอยู่พ้นจากพ้นเนี่ยมัน อย่าบอกอย่าบอก
เอ้า มาตามกันต่อพี่น้อง สิบหกมิถุนายนนี่
มันสิเป็นยังไงวะ
เป็นไงคักบ่ กันคักบ่
บ่บ่กันเลยงวดนี้มันแบบเป็นใจ บ่นั่นเลยว่ามันเลขบ่ถูกไหม
อ๋อมันก็ไม่รุดไม่เข้าล่ะ
อืม
ถ้าเขาเจ้าหังไปนั่งสั้นดอกบื้อๆๆบ่เข้าก็มีดอกเว้ย
เลขมันเป็นจั่งซี้ สูตร สูตรบ่เข้ากันเลยเด้งวดนี้ มันยากยาก
บ่ตรงกันเล่นบ่
อืม
ไปคนละทางเล่นบ่สูตรเลขนี่
เลขวิ่งกับบ่เด่นเลยบ่เด่นเลย
อืม เอาสูตรที่มัน เคยเดินดีๆนี่แล้ว
เดี๋ยว ก็สูตรเจ้าของเคยเฮ็ดนี่แหล้ว
อืม
เอาเอา
อย่าไปคันเปลี่ยนนี่มันสิกลับมาเข้าโลดคันเปลี่ยนนั่นน่ะ สูตรเลขนั่น
บ่เปลี่ยนแล้วบ่บ่เปลี่ยน
อืม
เคยใส่สูตรใดใส่แต่สูตรนั้นเลย
พอเราเปลี่ยนปั๊บเราย้ายหนีแล้วกลับ
อืม
มาเตะดากเราโลด
โอ้ยมันสิดับอยู่บ่เนาะงวดนี้ก็ดับ ดับบ่อยู่ก็ซื้อตัวมันโลดแล้วเนาะ
ซื้อตัว
<laughs> เอ้อมันเรียกหัวเว้ย มึงนี่เอา เอาเอาเอาวิ่งด้วยวะ
ว่าเลขวิ่งเอา
มัน มันวิ่งมันบ่เด่นแหมงวดนี้แหม
บ่เด่นก็เอาไป
เอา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  จับคู่เลยเนาะ
เลขวิ่งบ่มีเห็นบ่
นะ
มันมีตัวใด
มันหัน มันหันมันเป็นจังซี่เลยเห็นบ่ มันออกหาสองเห็นบ่
ออกหาสองมันก็มาอยู่นั่นน่ะ
มันว่าอยู่นี่สูตรสูตรนี้ สูตรนี้สามสี่ห้าสูตรนี้สองสามสี่แม่นบ่สูตรนี้สี่ห้าหกบัดนี้มันเลยเด่น
อืม
เด่นสี่กับห้า นี่ สาม เด่นสามเด่นสี่เด่นห้า บัดนี้ตัวประกบก็มีสอง มีสอง มีหกแม่นบ่
อืม
บัดนี้ เฮาคิดว่ามันสิเป็นสี่หกหกสี่ที่บาท
เนาะ บ้านนี้ใช้งวดนี้
นี่ว่านี่มันได้หน่อยนึงนี่มันตัววิ่งบ่มีเลยนี่นี่มันเอา เจ็ด แปดเก้า สี่ ห้าหก
โอ้ที่มาแบบนี้
อืมมันอะไรทำ
เขาจับชุดเต็มมันได้เก่าตอน
เออเขา
ได้เก่า
มันก็ มันก็
เจ็ดแปดเก้าสี่ห้าหก
อืม แต่ว่ามันมันบ่เน้นหลักเด้ บ่เน้นหลัก
เออแม่นบ่บ่เด่นหลัก
บาทที่นี่
ให้ว่าบนล่างไปกลับรถ
เนี่ยมันสิล่ะ มันได้จังซี่ บาดนี้สูตร
เออ
สูตรมันเคยออก มันบ่เข้ากันบาดนี้ มันได้สี่หนึ่งกับสิบเก้า สี่หนึ่งกับเก้าหนึ่ง จะเอาตัวมันเลยเนาะบาดนี้
เอาตัวมันหมดแล้วคันบ่มีเลข
ไม่มีเห็นได้บาดนี้
คันเลขวิ่งมันบ่มันบ่เด่นมันบ่ซ้นกัน
งวด วันวันที่สิบหกว่ะ
สิบหกน่ะ
สิบหก นี่ ก็ หกแปด เอาตัวมันโดดมัน มันจำวันยาก
ต้องเอาทางหนึ่งขีดมันยังออก
อยากหัวอยากหัวเนาะเลข
อืมทางนี้มันยังออก
ออกออกออกตัวรับปั๊บวันนี้แม่วายว่าเป็นจังซี่วะ เห็นเลขอันนั้นเขาอยู่เด้สามห้าสอง ว่า
อืม
มันสิแม่นบ่เลขดับมันมาสิมาเลข
อืม มันสิมานำกันอยู่บ่ติ
มันเลขดับกูคักๆมันสิมาอยู่บ่คันเป็นก็เป็นสองหาเด้อคิดว่าหก
อืม อืม
ของมักหกสองหา
โอ้
มัก
ได้ได้ได้บ่บัดนี้
บ่ซื้อก็ว่ามันเป็นเลขดับก็เลยบ่ซื้อเลยนะ
ไปเอาตัวใหม่พุ่น อืม
<coughs> ไปซื้อหกสี่กับเก้าสี่เท่านั้นแหม บาทเลขล่างก็ไปซื้ออิหยังเนาะ ห้าแปดแปดห้า ลูกว่า
อืม อ๋อเลขครับมันออกสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ย
มานี่
คนนี่ ถือกมัดเลย ถือกมัดบ้านเลย
บน บน
เลขสองศูนย์มันก็บ่ใครมาเนาะโดนๆคนเผลอมันค่อยมา
เด่น บน เอาตัวมันโดดเนาะ
เอาละตัวคันบ่คันเลขวิ่ง บ่มีคันมันเลขเด่นมันบ่ชนกัน
มันเห็ด ตัวมันโดด บ่ได้ คิดอะไรขึ้นมา ตัวมันโดด นี่ เด่นสี่ได้ตัวนี้ สี่
สี่หกสี่เจ็ด
เก้า แปดบอกว่ามันดับ ดับตัดหน่วย
โอบโอบโอบแปดดับหลักหน่วยเห็นบ่นี่โอ้แปดว่าจับ
เออ บานนี้ ร่อง สิบเก้า สิบเอ็ดตัวนี้ครับครับครับน้ำ
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่กลับน้ำ
มันก็ครับวัตถุตัวเลยเรียกมันมันบ่แน่นอนอยู่นี่
แม่น มาแน่นอนออกมาได้มันน่ะ สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าหนึ่งเก้า เลขนี่มันคนละสูตรมันบ่เพราะว่าเลขวินมันบ่มีหนึ่งแหม
เออ มันคนละสูตรเนาะวะ นี่ละ มันเอามาประกอบใส่สูตรนี่ มานี่บางบางหันเมื่อกี้นี่บ่ ไอ้ที่ว่าสิออกละศูนย์สองสองศูนย์
เนาะ โอ้ย
นี่แบบตัว มันก็บ่มักเลยเนาะ
อืม
อืม
โอ้ยใครสิไปมัก
นี่มักบ่บ่หกสี่พี่เห็นบ่
อืม
ที่ว่าเน้นหกสี่เนาะหกหกหาเนาะมันเน้นเนาะ
หกหกห้า
อืม
เน้นหกห้าออก ห้าสอง
บน มันจะเป็นแต่บนละเพราะว่า โอ้ลืมตัวนึงตัวนี้
ให้ว่าเน้นบนรถ
อืม
เน้นบนกันล่าง
หลายตัวตั้งหัวเถอะเนาะ อืม
เอาหกเจ็ด
อืมลืม
บ่หลายดอก
นี่
หาคู่
มันมีสี่ ห้าหกตัวประกบมัน มันก็สี่สี่ มันเดือนสี่กับหก
อืมอยู่ในเลขวิ่งมันก็มีอยู่หกกับเจ็ดนั่นน่ะ
มีสี่กับหก นี่แหละ
เด่นหกกับสี่
อืม เป็นบน สี่หก
เด่นสี่กับหกถ้าวิ่งก็วิ่งคือวิ่งสี่กับหกล่ะ
อืม เออ สองนี่มาอีก
ว่าแน่แล้ว
นี่แหละ สาม อ๋อสามตัวลองมึงเนี่ย
อืม
เลข
เอาสามตัวด้วยมันจังเต็มทงเต็มไทยไว้
เลขสูตร เลขสูตรใหม่ เลขสูตรใหม่เลย
อืมอันนี้สูตรสามตัวตัวนี้
อืม หก ศูนย์ สี่
อืม
สูตรใหม่ ลองมือ อันนี้คือคือ
อืมคันบ่
ค่าศูนย์มากก็เป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์หลด
ถ้าศูนย์มานะ
กับศูนย์หกหกศูนย์
อืมถ้ามันมาเนาะ
เออ
ถ้าไปสิถ้าให้
เพราะมันว่าเพิ่นเรียกมันเฮ็ดได้จังซี่
ตามสูตรเนาะ
เออสูตรสูตรใหม่นี่มันจังซี่ก็เลย
อ๋อขีบร่องสูตรใหม่
เออ
สูตรใหม่นี่คือสามตัวตัดซ้อยเอาก็ได้ตัวนี้
เอา เออเดี๋ยวล่างให้คือล่างตัว ไปเบิ่งน้ำเขาโอ๊ยบ่ละมีเท่านี้แหละ
ใส่โลโก้ก่อน
มีเท่านี้แหละ โอ้เลขดับเนาะลืม
ใส่โลโก้ก่อนใส่โลโก้ก่อนเดี๋ยวเลขดับค่อยเอาใส่ใบใหม่
เอา ใส่รถนี่เดียวก็ลมยังใส่เจ้า
ใส่ก็ใส่ตัวนั้น
มันจังเงิน เจ้าจังเงินเบิ่งไง เลขดับ ดับ สิบ
ดับหลักสิบ
บน
ดับหลักสิบบน
สาม
ดับหลักสิบบนสาม
ครับ หน่วย
โอ้ บนนี่ดับหลัก บนนี่ดับหลักสิบ
อืม
สาม
ถ้าถ้ามันเคยถ้ามันออกมา ถ้ามันออกคือบางงานก็ซื้อ เขาก็ซื้อแบบนี้
ซื้อใส่กันที่สามแม่ <laughs> มันมานำกันสองงวดเตี้ย
ซื้อแปดสาม เออ โอ้
มานำกันสองงวด
อืม ป้าเลขดับมันเป็นเลขออกตัวนี่วะ
บ่เคยเป็นก็เป็นที่
อืม อืม นี่แหละ
อือให้พี่น้องเฮาไปเบิ่งเอาไว้ทั้งเอาไว้ทั้งนาน
ว่ามัน
แต่สั่นพี่น้องเฮาบ่เห็นเด้
ว่ามันโอ้ยหลับแล้วเนาะทุกคนเนาะ
อืม โอ้ยหลาบจังได
เด็กเตะคัก
เอ๊ะ หลาบในเอฟ ซี มันถามหา
เด็กเตะคักเว้ย
เอฟ ซี มันถามหาอยู่
เฮ็ดไปตามนี่แหล้วเนาะมันใหญ่ไม่ย่ำ
ตามสูตรนะ
มัน มันบ่เข้า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ เลขติดเลขวิ่นนั่นก็คือเจ็ดแปดเก้าแล้วก็สี่ห้าหกเพิ่นเด่นสี่ เพิ่นเด่นสี่กับหกเด้อพี่น้องเด้อตัวเพิ่นวงกลมสีแดงๆนั่นล่ะ ถ้าจะวิ่งก็คือสี่กับหก ว่าเพิ่นเน้นหกสี่
ครับน้ำแม่เลย
เออกลับน้ำมาละสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งเอ้ยหนึ่งเก้าเพิ่นให้กลับน้ำละ
เนี่ยตัว
แล้วก็หก เจ็ด วงกลมตัวเดียวคู่เดียวพี่น้องไอ้สี่หกเด้อถ้าพี่น้องมักเลขคู่ก็ได้
สี่หกหกสี่เนี่ย
สี่หกหกสี่ไปกลับน้ำละบ่หลายตัว เลขหาคู่ ส่วนนั่นเลขสามตัวก็คือหก ศูนย์สี่
แดน โดนมาไถหน้าอยู่บ้าน
อืม
น่ะอย่างเงี้ย
ดับสิบบนคือสาม ดับหน่วยบนคือแปด พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ มันก็จะลดต้นทุนนี่ขั้นเฮาอ่อน นั่นเนาะมันบอกแม่นเลยดิ
มันผิดก็จำเป็นแล้วเนาะมันก็บ่
เลขดับ
มันก็ปีหนึงมันก็ผิดอยู่สูงสุดก็บ่เกินสามงวด
ปีหนึ่งเนาะ
อืม
มันก็พลาดแน่ธรรมดาแหละมีงวดหนึ่งล่ะ
อืม
สองกับหามานำกันเนาะ อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอแล้วล่ะ
โอ้ มาขึ้นเบิ่งเอ้า เลขมันเข้าตัวดับมันก่อน
อืม
พอสิบ่จับให้หาสองสอง
เด็กมาตัวดับมาแม่นอยู่
นี่หาสองสองหานี่
อ่ะ พี่น้องเฮามันมันเฮงปังๆกันเอาขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ
อ่า